Hello, I eating salad slice and butter and sugar and tomato and lemons and seasoning powder a little bit and tamarind sauce by Chumnan little bit and fish sauce by Chumnan a little bit and fishing and rice and ผัก and meatball and fishing fishing โคเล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  and eating and yummy spicy.
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมามามาพี่น้องเอ้ยตำเส้นเล็กสนับสนุนโดยนะครับผมน้ำมะขามกับน้ำปลาร้าอีสานพาสวบแซ่บนัวทั่วไทยอือไกลทั่วโลกนะครับเขย่าก่อนดื่มทุกขวดด้วยพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง ตำเส้นเล็ก เนี่ย พี่น้องเอ้ย ใส่หมูยอนิดนึง กุ้ง รสชาติก๋วยเตี๋ยวปลาแดก กุ้ง มีผักกันจอง เนี่ย ครับ ลวกแล้วแช่น้ำไปมันจะบ่ติดกัน ไม่ว่าจะเส้นก๋วยเตี๋ยว หรืออัน ข้าวปุ้น เข้ากันกับน้ำปลาแดกอีสานพาสวบแห้งๆ ผู้ใดซื้อไปนี่ก็ว่าแซ่บ หมูยอ ลวกผัก ที่จริงผักไม่ต้องเป็นผักกันจองก็ได้นะผักบุ้งก็ได้ อันนี้มีผักน้ำในตู้เย็น ก็ผักกันจอง ก็เลยใส่ได้ กุ้งหวาน ไปกินลองเบิ่งพี่น้อง สงกรานต์ ไม่ได้ไปเที่ยวไซดอกสงกรานต์กันเลย คนมันหลาย เฮาบ่มีเวียกเนาะ จังไปเที่ยวอันย่ามคนบ่หลาย กุ้งหวานหวานกุ้งแช่ซีอิ๊วแม่กิมซัว ซื้อมาถึงนึงได้บักหลายนึง พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ Delicious. Yummy. Fish sauce featuring กับ tamarind จับจับจับ แซ่บ same same yummy แซ่บน้ำมะขาม น้ำปลาแดก Fish sauce and tamarind sauce.